มี guest พิเศษ แนะนำแหล่งอสังหาที่เราสามารถซื้อในการขายทอดตลาด
ค่ะ
ซึ่งทรัพย์ตรงนี้เป็นที่น่าสนใจแต่มีคนรู้น้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศหลังเลิกเรียนของคลาสสอนสดเสือนอนกินนะคะ โดยธุรกรรมจำนองขายฝากนะรุ่น 2 ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้เข้าสัมมนานะซึ่งก็เดี๋ยวอาจจะสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเพราะว่าโอ้หลายท่านเลยที่มาจากคอร์ส
ครับผม
Real Estate Developer แต่ว่ากลับไปแล้ว <laughs> เมื่อวานเรียนมากับวันนี้บรรยากาศต่างกันไหมคะ
เนื้อหาเกี่ยวเนื่องกันนะครับ จริงๆ มันเกี่ยวเนื่องกัน
ค่ะ
เราเรียน Developer เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราต้องการก็คือเรื่องที่ดิน
ค่ะ
คือถ้าเราหาที่ดินได้ถูกหรือว่า 50% ของราคาตลาดเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะทำ profit ได้ในของการพัฒนาอสังหา ซึ่งถามว่าขายฝากเนี่ยโอเค มันอาจจะไม่ใช่เป็นจุดประสงค์ที่เราต้องทำและเพื่อยึดแต่มันก็เป็นโอกาสในกรณีที่เจ้าของทรัพย์ไม่พร้อมจริงๆนะครับเราก็อาจจะได้ที่ดินจากตรงนี้นะครับเพื่อไปพัฒนาโครงการต่อ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือในคอร์สนี้ก็มี guest พิเศษ แนะนำแหล่งอสังหาที่เราสามารถซื้อในการขายทอดตลาด
ค่ะ
ซึ่งทรัพย์ตรงนี้เป็นที่น่าสนใจแต่มีคนรู้น้อยเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเวลาขายทอดตลาดเนี่ยราคามันจะค่อนข้างถูกเกือบ 50% ของตลาด อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างโอกาสเพื่อไปพัฒนาโครงการต่อครับผม
อืมโอเค อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะสำหรับรีวิวในคอร์สนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม